สุขสวัสดีท่านผู้ฟัง ทุกๆท่าน ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปฟังเรื่อง อะไรต่อมีอะไร เดี๋ยวคัมภีร์ชีวิตก็จะมีเรื่องแจ้งต่อ ท่านผู้ฟังทุกๆท่านด้วย คือคัมภีร์ชีวิตนี่มีความตั้งใจ จะทำให้คลิป โดยเฉพาะคลิปที่เป็นเรื่องเล่ายาวนะ ไม่ใช่คลิปเรื่องเล่าสั้น ให้มีจำนวนอยู่500คลิป จริงๆแล้วเนี่ยความรู้ภูมิธรรมเนี่ยของแกะดำนี่ มีมากกว่า1,000คลิป เอาเป็นมากแล้วกันมากเยอะถ้าเอาเป็นนั่งเล่ายังนั่งคุยอย่างเงี้ยนะอย่างที่บันทึกให้พวกท่านฟังนี่ เยอะ ตอนนี้ ก็จะเอาประเด็นที่มันสำคัญต่อการดำเนินชีวิตก็เผื่อบัว สามเหล่าแล้วกันก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้อง มีผู้ฟังและเห็นพ้องเห็นชอบด้วยหมดแต่ ให้รู้ว่า แรงบันดาลใจเหตุผลในการที่แกะดำลุกขึ้นมาทำช่อง YouTube นะตัดสินใจ ลงมือทำช่อง YouTube นี่ ก็คือ อาจารย์ยอดเรื่องเล่าเช้านี้เรื่องเล่าชาวบ้านไม่ใช่เรื่องเล่าเช้านี้อ๋อ เช้านี้ด้วยก็ได้เพราะว่า คุณ สุรยุทธ์นั้นก็ถือว่าเป็นนักข่าวที่ถือว่า เล่าข่าวนะเล่าข่าวดีๆเล่าแบบไม่ปรุงมากเล่าตามเรื่องราว แต่ก็ยังบอกนะท่านในบรรยากาศของสังคมนี่โดยเฉพาะโลกที่มีคำว่าคน นะคนนี่หมายถึงเรื่องราวของโลก แต่มนุษย์เนี่ยก็คือตัวสัตว์ชนิดหนึ่งก็คือพวกเราเนี่ยแหละ จะเรียกว่าสัตว์ผู้ประเสริฐหรือมีโอกาสมากกว่าก็แล้วแต่ ทั้งสองท่านนี้เป็น แบบที่เราเรียกว่าไอดอลนั่นแหละ เราก็นั่งมองอาจารย์ยอดแกก็ เป็นนักจัดรายการวิทยุมาก่อน เคยเป็นนักพากย์หนัง นักจัดรายการ ไปกราบพระกราบเจ้าอ่านหนังสือเรื่องราวธรรมะต่างๆท่านก็ตั้งหน้าตั้งตานำเรื่องราวของท่านมาเล่าผ่านจน แอดคาราบาวยกย่อง ถือว่านักปราชญ์แห่งสยามอีกคนหนึ่งนะก็คือ แม้แต่แอดคาราบาวนะเป็นกวีเป็นนักปราชญ์ที่จินตนาการดีมาก ก็ยังยกย่องจนแต่งเพลงให้ คุณสรยุทธ์ ก็ถือว่าเป็น นักเล่าเรื่องข่าว เล่าเรื่องข่าว ได้ดีเป็นเล่าแบบสบายๆ สไตล์ชาวบ้านชาวบ้าน ไม่ได้ปรุงแต่งมากมายนัก แต่ในความเป็นจริงการเป็นนักข่าวเนี่ย มันก็จะมีสคริปต์ที่มีคำพูดที่พูดได้พูดไม่ได้ แต่การทำช่อง YouTube เนี่ยมันเป็นช่องของเรา ก็ถือว่าเป็นสื่อชนิดหนึ่งเป็นช่องชนิดหนึ่งที่สามารถจะใส่เรื่องราวนู่นนี้ อะไรตามแต่เราปรารถนาเพราะเราเป็นผู้สร้างขึ้นมา ในวันนี้แกะดำก็มาถึงจุดหนึ่งก็คือเจ้าของช่อง เป็น partner หรือเป็นผู้ร่วมธุรกิจกับ YouTube หรือเรียกภาษาชาวบ้านว่ายูทูบเบอร์นั่นแหละ การนำเรื่องราวต่างๆเข้ามาสู่ช่องหรือรายการของช่องของตัวเอง สำคัญมากๆก็คือการให้เกียรติผู้ฟัง ฉะนั้นเราจะนำเรื่องเหลวไหลไร้สาระเลยหาที่มาที่ไปไม่ได้มากล่าวมาเล่านี่ มันก็เหมือนเป็นการดูถูกผู้ฟังโดยระดับหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งก็คือแกะดำคัมภีร์ชีวิตเชื่อว่ามีนักปฏิบัติธรรมหรือผู้ที่อายุ อยู่ในวัยที่อยาก จะเข้าถึง เรื่องราวของพระพุทธศาสนาบ้างตามรอยของครูบาอาจารย์พระอริยสงฆ์ต่างๆที่ท่านประพฤติปฏิบัติในครั้งสมัยก่อนท่าน ทำอย่างไรเป็นแบบไหนคิดยังไง กิจวัตรท่านเป็นยังไง จริยวัตรท่านเป็นแบบไหนเหล่านี้ ซึ่ง แน่นอนละท่าน ทุกๆคนเนี่ยก็จะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะตัวแกะดำมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องราวของพระของวัดของวาเพราะว่าเกิดมาในพระพุทธศาสนาโตได้มาก็ปลอดภัยมาจนถึงทุกวันนี้ก็พระพุทธศาสนา การเข้าไปเกี่ยวข้องกับความเป็นพระภิกษุ สามเณร ก็มีบรรยากาศ ที่ไปเกี่ยวข้องหลายรูปแบบ การอยู่ป่าช้า ถือว่าเป็นวัด วัดที่นี่ก็คือวัดวอแหวนแม่อากาศต่อเต่ารอเรือ ก็คือวัดสิ่งที่ทำเป็นประจำอยู่เป็นประจำนั่นแหละ ทำเป็นประจำก็เลยอยู่เป็นประจำฉะนั้นที่ที่แกะดำไปส่วนใหญ่เป็นป่าช้า แกะดำมีเพื่อนน้อย หรือแทบจะไม่มี แทบจะไม่มี เลย เหตุผลเพราะแกะดำคิดว่าจริงๆแล้วมีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่ความหมายของการดำเนินชีวิตมันไม่ได้หมายถึงมีเพื่อนเยอะหรือ มีเพื่อนน้อย แต่มันหมายถึงการรู้ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร แกะดำมีสหธรรมิกะหรือกัลยาณมิตรอยู่คนเดียววันนี้มีชื่อเดียวเลย ท่านศรีหนาโคนรนาถหรือคุณเกษมสันวงศ์กาฬสินธุ์อันนี้เป็นเพื่อนถ้าเรียกว่าเพื่อนในโลกมนุษย์ก็ถือว่าเป็นสหายรัก ถ้า เรียกว่ากัลยาณมิตรก็เป็นกัลยาณมิตรทางธรรมที่ รับกันได้รับรู้นะรับรู้กันได้ทุกเรื่องและก็ ยินดีแยกแยะเป็น แกะดำก็ไปเกี่ยวข้องกับผู้คนบ้างทั้งชายและหญิง บ้างก็ ยินดีบ้างก็ไม่ยินดี ไอ้ที่ไม่ยินดีนี่เพราะอะไรเป็นเรื่องของเขาแกะดำไม่ทราบเพราะคนเรามันมีชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนเป็นปกติอยู่แล้ว เราไม่สามารถจะไป เข้าไปควบคุมอารมณ์เขาได้หรอกอยากเป็นอะไรก็เป็นแต่เรารู้เนี่ยว่าเราคิดอย่างไรกับพวกเขา ฉะนั้นความเป็นตัวตนของแกะดำก็เลยเป็นเอกเทศพอสมควรอยู่ ไม่ค่อยจะไปยากกับความเป็นอยู่ของใคร นะส่วนใหญ่ก็จะมีผู้คนมา ยากกับความเป็นอยู่ของแกะดำเป็นส่วนใหญ่ นี่คือตัวตนของแกะดำแต่นี่ตัวแกะดำเองนี่ก็มีความตั้งใจว่าจะทำคลิปแค่ ไว้แค่500คลิป ทำไมถึงทำไว้แค่นั้น อ๋อใช่ จริงๆ500คลิปนี่ก็ฟังซ้ำไปซ้ำมาก็น่าจะได้ประโยชน์อยู่พอสมควร เพราะว่าการใช้สื่อต้องบอกพวกท่านก่อนการใช้เทคโนโลยีสื่อสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตพวกนี้ มันเป็นสื่อที่ทำให้เราไปปิดสื่ออีกสื่อชนิดหนึ่ง ก็คือสื่อทางอารมณ์ สื่อทางจิตวิญญาณ สื่อทางมิติภพ งานของแกดำเนี่ยทำงานเกี่ยวข้องกับมิติภพ เกี่ยวข้องกับพลังงานที่มนุษย์เถียงกันอยู่นั่นแหละ แต่ว่ามันไม่ใช่งานของแกดำที่ต้องเอามาเล่าไง มาเล่าว่าโอ๊ยฉันเจอผีที่นั่นฉันไปเมืองนั้นมามันไม่ใช่นี่คือเหตุผลที่เมืองบาดาลนะ เมืองบาดาลเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้มนุษย์ไปเพราะเขารู้อุปนิสัยของมนุษย์เป็นอย่างดี จะเรียกสันดานก็ดูมันจะหนักๆไปแต่จริงๆเขารู้เขาปิดไม่ให้ไป เพราะเขารู้มนุษย์นี่ปากสว่าง ภาษาอีสานเขาเรียกว่าปากไม่มีขอบปากไม่ขอบ พูดไปทั่ว กินสมอยากปากสมเขียด นะภาษาอีสาน ถ้าภาษาไทยคือ กินก็ยัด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 เข้าไปไม่ได้สนใจกลัวตะกะตะกามกินแบบชูชก กินแต่อดแต่อยาก เวลาโกรธก็ด่า ไม่ได้นึกถึงคุณงามความดีเขามันเหมือนคนโง่นะที่ถมน้ำลายขึ้นฟ้า ทั้งที่รู้อยู่แก่จิตแก่ใจว่าตกใส่หน้าตัวเอง นั่งสาปแช่งคนอื่นเขาเพื่อให้ตัวเองเศร้าหมองนี่นะ ก็ดีข้าวถือว่ากินข้าวไปมีวิตามินดีแต่วิตามินที่เราไม่อยากจะกินด้วยยี่ห้ออะไรเราไม่อยากจะกินด้วย ฉะนั้นเรื่องราวของแกะดำเป็นเรื่องราวที่ ผ่านผู้คนมา จนถึงตรงนี้นี่คำว่าผ่านแปลว่าหมายถึงไม่เจออีกแล้วนะ ใช่ คำว่าเดินผ่านมา ก็คือไม่เจออีกแล้ว ฉะนั้นพวกท่านที่รับฟังเสียงของแกะดำอยู่ถ้าหากได้ประโยชน์อะไรก็สาธุสาธุสาธุ แต่ถ้าไม่ก็ไม่ไงก็มันช่วยอะไรกันคงจะไม่ได้หรอก นะเพราะต่างคนก็ต่างมีทางเดินของ ชะตากรรมกัมมุนาวัตตีโรโกสัตว์โลกทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรมไม่มีใครร้อนหนาวทุก อะไรทั้งหลายเนี่ยเพราะคนอื่นหรอกพวกท่าน เราเป็นคนสร้างของเราเอง เราไปยากกับคนอื่นแล้วไปโทษคนอื่นเหมือนกับคนนั่งดูหนังฮะดูหนังดาวพระศุกร์มาก่อนบ้าน ไซทองอะไรพวกนี้นะ พจมานสว่างวงเงี้ย ก็จะเห็นแม่ค้าเนี่ยก็จะพากันโอ้เกลียดตัวแสดงเกลียดนางร้ายอย่างเงี้ย เกลียดก็ได้เกลียดไงแต่เขาได้ตังค์ไงพวกท่านได้เกลียดไง เหมือนกันท่านทั้งหลาย พวกท่านโกรธใครก็ช่างเกลียดใครก็ช่าง พวกท่านก็ได้ไฟไงไฟอยู่ในใจท่านนะก็คิดเอา ถ้าจะนอนรุ่มร้อนร้อนรุ่มทุรนทุรายทรมานไปจนวันตายด้วยความโกรธพยาบาทก็ตามสบายเอาเลยไฟมันอยู่ในใจพวกท่าน ดังนั้นแกดำไม่ได้ค่อยใจจำผู้ใด แกดำจะให้ความสัมพันธ์หรือความสำคัญนะสัมพันธ์และสำคัญ กับมนุษย์ชายและหญิงอยู่สองประเภทเท่านั้น หนึ่งรู้จักฟังเหตุผล สองเป็นคนดีแต่ลำบาก น่าสงสาร ต้องการความช่วยเหลือ อันนี้แกดำช่วย เกี่ยวพันสัมพันธ์ อยู่สองคนสองกลุ่มนี้เท่านั้น ไอ้ส่วนว่าไปพิศวาสใครนี่โอ้คงจะยากอยู่ เพราะอะไรก็ต้องดูภูมิหลังของแกะดำด้วยว่าแกะดำโตในป่าช้านะพวกท่านไม่ใช่ผีนะ โตในป่าช้า เกิดขึ้นมาก็ไปหากินกับแม่อยู่ในป่าช้าแล้ว ใครมาเล่าเรื่องผีโอ้ยผีอย่างนั้นแบบอย่างนี้เห็นอย่างนั้นขอโทษทีนะแกะดำนี่นั่งคุย นะเอาขนม ไข่จิ้งจกนะมันมีไข่จิ้งจกกับไข่ อะไร ไข่จิ้งจกนะเล็กเม็ดเล็กๆอ่ะสีเขียวสีแดงอ่ะนะ กับผงชูรส หนังยาง อะไรพวกนี้ เดินเข้าไปในป่าช้าที่เป็นป่าจริงๆนะไม่ใช่เป็นเมนเทปูนซีเมนต์รอบแล้วก็เป็นแค่ช่องเผาศพไม่ใช่อย่างนั้น ก็ไม่เห็นเนี่ย ก็เป็นเขาก็ไม่ได้อยู่เขาไม่ได้ไปไหนเนี่ยเขาก็อยู่กันเป็นหมู่บ้าน ก็ยังคุยคุณยายผมแม่ให้เอาไข่จิ้งจกมาให้ครับจะว่าจะเอาหม้อนึ่งเอาข้าวเอาของเนี่ยเอาไปขายไปทำของเก่าขายพอได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องคือเราท่องมานะเมื่อก่อนเราท่องสคริปต์แม่เรามา แม่บอกว่าปลาจังตีแล้วลูกหลาเด้อไปฮอดนี่คือคำท่องนะ ท่องมาต้องท่องนะเป็นเด็กเราต้องท่องมา อันมาขอหม้อนึ่งขอแนวใส่สอยได้อลูมิเนียมอย่างมูนี่เป็นของเก่าเพราะไอ้ไปแลก ไปขายเป็นเงินเพราะได้ซื้อข้าวซื้อน้ำได้กินได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงหมู่ผมนี่ละแม่เพิ่นบอกมาอันนี้คือสอน เราก็ไปแค่นี้ คุณยายที่เป็นเจ้าของหม้อนึ่งพวกนั้นเขาก็จะนั่งอยู่แต่มันไม่ใช่เป็นหลุมแบบนั้นมันเป็นบ้านอะไรก็ไม่อธิบายล่ะ บักลาเอาไปโลดเพราะเป็นยังดอกย้ายกับว่าได้ใส่ดอกย้ายพี่หมอไม่แล้ว ท่านเขาใช้พอเข้าใจไหมว่าหม้อนึ่งหรือข้าวของของคนตายเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไปไว้ที่หลุมศพ ถ้าวิญญาณนั้นเป็นผีเป็นวิญญาณเขาอยู่ในโลกวิญญาณมันจะเป็นมีหมู่บ้านหนึ่งซ้อนๆกันอยู่กับโลกมนุษย์นี่แหละ เขาก็จะมีหม้อนึ่งมีอะไรทุกอย่างเขาครบอยู่แล้วอันนั้นก็เป็นแค่เครื่องแสดงความหมายว่าเป็นหม้อนึ่ง แต่ไม่ได้หมายถึงว่าเอาหม้อนึ่งไปแล้วเขาก็จะไม่ได้ยกเว้นพวกผีที่หวงของเก่า มันก็มีผีหวงของเก่าแต่ส่วนใหญ่แกะดำก็ไม่ค่อยเจอหรอก ฉะนั้นการคบกับผีมันก็เลยเป็นเรื่องสบาย มันไม่ต้องมากลัวโดนแทงข้างหลังไม่ต้องมากลัวมานั่งแสดงความเป็นเจ้าของเราแกะดำเกิดมาจาก ท้องพ่อท้องแม่มีแม่เป็นไอดอลเป็นผู้สอนผู้สั่งผู้พาไปสอนให้คุยให้อยู่โดยลำพังเห็นจดหมายน้อยหาในตอนเป็นเด็กสามเณรอยู่ แต่แม่ของแกะดำไม่เคยแสดงความเห็นกับชีวิตและความคิดของแกะดำฉะนั้นแกะดำก็ยึดหลักนั้นมนุษย์หน้าไหนก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิด ยินดียินร้ายในเรื่องของแกะดำได้เพราะว่าพวกท่านทั้งหลายที่แสดงนั้นนะ ไม่ได้มาหาอะไรช่วยแกะดำฉะนั้นแกะดำไม่ได้นับว่าจะต้องเอามายึดแต่การอยู่กับสังคมเราก็ต้องให้เกียรติสังคม หนึ่งแกะดำไม่ไปปล้นไปฆ่าใคร หลายๆเหตุการณ์ที่แกะดำถูกป้ายสีด้วยคำพูดยัดเยียดบ้างด้วยการดูถูกน้ำใจบ้างทั้งที่เรามีเจตนาที่ดี แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนั้นฉะนั้นวันนี้แกะดำ เขาเรียกว่าถ้าเกิดไปตามวัยสมัยก็แก่แล้ว อายุเยอะแล้ว50กว่านี่ถือว่าเยอะแล้ว ควรที่จะนำเอาสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำมาสร้างสรรค์ไว้ นั่นคือสิ่งที่แกะดำบรรจุเอาไว้ในช่อง แกะดำคัมภีร์ชีวิต ก็หลายเรื่องนะท่านผู้ฟังก็ไปเปิดดูเอาใครชอบแบบไหนใครไม่ชอบยังไง ก็ไปฟังดู ก็ยังถือว่าทั้งท่านอาจารย์ยอด แม้กระทั่งคุณสรยุทธ์ด้วย ก็เป็นแบบเป็นแนว เป็นลักษณะท่าทางเป็นอาการในการทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วการนั่งคุยหรือการถ่ายทอดอะไรเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่ามันจะไม่ตกค้างไว้ ฉะนั้นเพื่อนของแกะดำเป็นผี ผีที่มีตัวตนด้วยนะไม่ใช่ผีที่ไม่มีตัวตนฉะนั้นแกะดำเล่าเรื่องผีได้เยอะถ้าจะเล่านะแต่ไม่ได้เล่าให้น่ากลัว เล่าให้เห็นใจ เหมือนที่แกดำเล่าเรื่องผีเป้าไว้นั่นแหละ จริงๆมีเยอะกว่านั้นเพราะว่าเราต้องเผชิญกับผีเป้าทั้งคืนไง หลังจากที่ไอ้พวกผีเป้าพวกนั้นมันมา แหกท้องเราแล้วมาจับขาแล้วมันลุมล่ะเขาเรียกว่าลุม ไอ้ผีเป้าพวกนี้เราก็ใช้ดาบไม้ลวก ฟันซะ เกลี้ยงผีนี่นะถ้ามันโดนคาถามันไม่ใช่โดนดาบไม้นะมันโดนคาถา มันโดนปั๊บเนี่ย มันจะกลายเป็นภูต นะ เป็นภูต ถ้าเป็นผีน้ำผีที่มาจากน้ำก็เป็นพลายภูตพลาย นะพวกผี เป็นเป้าเนี่ยผีเป้าพวกนี้มันก็จะกลายเป็นภูตเป็นพลายและเป็นภูตเป็นพลายมันจะกลายเป็นอะไรมันจะเน่าอยู่พักหนึ่งเน่าอยู่ประมาณสัก7 วัน 15 วัน เน่าพระหนึ่งไปหาพระหนึ่งพูดง่ายๆถ้าเกิดสมมติว่าตายวันไหนก็จะนับไปอีก15 วัน หนึ่งพระมันถึงจะจืดไปถ้ามันจืดเมื่อไหร่มันหายกลิ่นเมื่อไหร่ก็แปลว่าพวกนี้กลายเป็นพลายแล้ว เป็นพลายเป็นภูตมันก็จะเป็นเหมือนตะไคร่น้ำอยู่ตามน้ำ เวลาคนลงไปหากินมันก็จับเกาะมาบางคนก็เป็นโรค เป็นภัยเป็นโรคภัยแค่เจ็บว่าง่ายซะไป ไอ้พวกเป้าเนี่ยนะ แต่มันมีผีพวกหนึ่งนะผีที่หลายคนจะมาเล่าอยู่ผีโพง ผีไล่คน หลายคนก็บอกเอ้าผีพวกนี้มันเป็นวิญญาณใช่ไหม อธิบายคำว่าผีกับวิญญาณให้พวกท่านฟังสักนิดหนึ่งถ้าเป็นวิญญาณจริงเขาจะมีแดนเกิดก็มีกรรมไปแต่ถ้าใช้คำว่าผีเมื่อไหร่มันเป็นพลังงานที่มันมีที่มาเยอะยากอธิบาย ก็ไม่ต้องอธิบายถ้ายากอธิบายก็ถ้าท่านใดสนใจก็ค่อยๆกดหาไปเรื่อยๆแกะดำก็จะทำไปเรื่อยๆแต่ไม่ประมาณไว้สัก500คลิป แล้วจากนั้นก็จะคงจะงดเครื่องมือสื่อสาร ทุกชนิดที่ใช้อยู่ทุกวันนี้ก็ไม่ได้ใช้เพื่อโทรหาใครใช้เพื่อบันทึกและอัปโหลดคลิปให้พวกท่านฟัง เดิมทีตั้งใจจะทำในช่องทางไม่ว่าจะเป็น TikTok ไม่ว่าจะเป็น Facebook ก็มานั่งคิดอีกทีนึงมันเอาแต่ช่องเดียวพอแล้วล่ะ ก็ปิดหมดดีกว่า จริงๆแล้วเราทำ Affiliate ของ Lazada ด้วยเหตุเพราะว่าเขาเสนอมาจริงๆเคยสมัครเป็น Affiliate คือในหน้าขายของออนไลน์ให้กับ Affiliate เนี่ย นานแล้วแต่ก็ทำไม่ถูกวิธีบ้าง น่าจะไม่ถูกแหละถึงไม่ได้สตังค์ ดังนั้นในช่องของแกะดำนี่ก็ฝากหน่อยท่านผู้ฟัง ถึงอย่างไรเมื่อฟังแล้วนะ ถ้าเห็นลิงก์สินค้าก็จะเพิ่งรำคาญกันพวกท่านก็ดูสินค้าอยู่แล้วนี่ในโฆษณาของ ในช่องของแกะดำก็เห็นโฆษณาอยู่ตลอดอยู่แล้ว ถ้าจะสนับสนุนอุดหนุนให้เกิดรายได้ ซึ่งรายได้ทุกนี้ก็เป็นรายได้ที่แกะดำผูกบัญชีไว้ อยู่ ใน บัญชีของ Lazada ก็จะมี เป็นลิงก์แหละเป็นลิงก์การซื้อสั่งซื้อ เข้าไปในของ Lazada ที่เป็นอยู่ด้านล่างของ ข้อความแกะดำปักบทไปอยู่ถ้าท่านผู้ใดฟังแล้วโอ้อยากซื้ออะไรก็ได้ใน Lazada นะก็ลองกดเข้าไปดู นะก็ลองกดไปดูอยากได้อะไรก็ไปกดดูแล้วกันพอให้แกะดำได้พอมีค่าคอมมิชชั่นกับเขาบ้าง <laughs> เอาละ เป็นสัพเพเหระท่านผู้ฟังสำหรับคลิปนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะตั้งชื่อว่าอะไร ไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไรเอาเป็นว่าเล่าข่าวเล่าเรื่องราว ก่อนละกันจริงๆวันนี้ถ้าท่านใดเห็น ตัวคลิปสั้น จะรู้ว่าแกะดำกำลังจะสื่อเรื่องราวถึงเรื่องของพระมหาโพธิสัตว์ พระมหาโพธิสัตว์ก็คือพูดโน้นเลยตั้งแต่ พระเจ้า10ชาติพระเจ้า500ชาติผู้เกี่ยวข้องเพราะว่าส่วนนี้เยอะนะมีเทพบุตรเทพธิดาลงมาเกิดเป็นมนุษย์นี่เยอะ เขาก็ต้องการผู้ที่รู้จักเขาจริงๆหรือเรื่องราวของเขาพอที่จะแนะแนวให้พวกเขาได้คือจริงๆตั้งใจอย่างนั้น เอาค่อยดูกันดีกันค่อยดูจังหวะแล้วกันว่าจะได้เล่าตอนไหนถ้าได้เล่าเลยก็จะเห็นถ้าไม่ได้เล่าก็แล้วไปก่อนเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็คงจะหยุดไว้แค่นี้ฝากพวกท่าน คนไหนอยากจะซื้อข้าวซื้อของนะถ้าซื้อผ่านในช่องทางของ Lazada ก็ฝากกด ลิงก์อยู่ด้านล่างด้วยแล้วกันเนาะ